สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับ ซึ่งเป็นสองสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ของงวดที่แล้วสูตรนี้อยู่คนละคู่สูตรนะครับอยู่คนละคู่ชุด คู่สูตรผิดนะครับตัวชนก็เลยผิดนะครับแต่สูตรที่เข้าเราก็เอามาตามต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับถ้าทั้งสองสูตรนี้เอามาชนนะครับก็จะ ชนกันนะครับจากงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามา งวดแรกนี้ชนกันที่ตัวเดียวนะครับเลขหนึ่งนะครับ หลักสิบบนนะครับ งวดต่อมาชนกันสามตัวนะครับสอง สี่ ห้าออกหก ห้า สอง ชนกันที่เจ็ดกับศูนย์นะครับเข้ามาที่เลขเจ็ด ชนกันที่แปด เจ็ด ศูนย์นะครับออกเก้า ศูนย์ เจ็ด ชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับออกเก้า ศูนย์ หก เลขศูนย์นะครับเข้ามา งวดต่อมาชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับออกศูนย์ หนึ่ง เก้า เลขหนึ่งนะครับเข้ามา งวดต่อมาชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับออก เก้า ศูนย์ สาม หลักสิบคือเลขศูนย์ ของงวดที่แล้วนะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่หก เจ็ด เก้านะครับ กับผลรางวัลที่ออกสอง เจ็ด สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดนะครับ แต่งวดที่แล้วลงไว้คนละคู่นะครับคนละคู่ เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาดูนะครับว่าสองสูตรนี้จะได้ตัวไหนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรนี้ก่อนแล้วกันนะครับสูตรนี้เข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับจากงวดที่ออกสี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับ เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับสูตรนี้เข้ามาสถิติก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แล้วก็เก้าของงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้งวดแรกที่ลงคือสิบหกพฤษภานะครับแล้วก็หนึ่งมิถุนายนนะครับก็เข้ามาสองงวดนะครับสูตรนี้กับผลรางวัลที่ออก สอง เจ็ด สองนะครับ ตัวที่เข้ามานะครับ คือเลขเจ็ดนะครับงวดที่แล้วสูตรนี้ลงไว้ชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับ สูตรหนึ่งผิดตัวชนก็เลยผิดนะครับ สูตรที่เข้านะครับสูตรนี้เข้าเราก็เอามาพิจารณาต่อนะครับในงวดนี้ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ตัวแรกนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ งวดนี้ก็คือเลขหกนะครับ หลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขศูนย์ หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง เลขแปด หกบวกศูนย์บวกแปดเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นเจ็ด ศูนย์ สาม หก สิบหก มิยอหกหกนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี่ เข้ามาทีหลังหนึ่งงวดนะครับจากงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ เข้ามาของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้ กับรางวัลที่ออก สอง เจ็ด สองนะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรชนกันที่หกกับเก้านะครับตัวชนผิดนะครับเพราะว่า สูตรที่เอามาชนผิดนะครับแต่ว่าสูตรนี้เข้ามานะครับที่เลขเจ็ดนะครับหลักสิบ งวดนี้เราลองมาจับคู่ดูนะครับกับ สูตรที่เข้าเหมือนกันทั้งสองสูตรแต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น ตัวแรกนะครับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็คือเลขเก้าครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหก หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง และก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ก็คือเลขสามนะครับสาม แปดหกนะครับสามตัวท้ายครั้งที่สอง หลักร้อยคือเลขสามนะครับ บวกกันนะครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้านะครับตัวแรก เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้ม ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรนี้สี่ตัวนะครับสิบหก มิยอ หกหกนะครับ จะมีมาหรือเปล่านะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรหลักสิบบน สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตรนี้ ตัวที่ชนนะครับงวดนี้ เลขเก้าไม่มีมีเลขศูนย์นะครับ เลขหนึ่ง ไม่มีนะครับ เลขสองไม่มีนะครับ ชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ศูนย์ตัวเดียวเพียวๆจะ กลับมาอีกหรือเปล่านะครับ ผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับงวดนี้ งวดนี้ตัวเลขก็ค่อนข้างจะไปคนละทิศละทางนะครับก็ หนักใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะ สรุป แบบไหนนะครับงวดนี้ เพราะว่า สี่สูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วหลักสิบนะครับหลักสิบ งวดที่แล้วนะครับหลักสิบสี่สูตรนะครับที่เข้ามานะครับ สองสูตรนี้มาตัวชนนะครับลงให้ไปแล้วนะครับ ก็ชนกันที่เลขห้ากับเลขแปดนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็นสองสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วอยู่คนละคู่สูตรนะครับ แต่เข้ามางวดนี้มาจาก คู่ดูนะครับ ก็ ชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับจะมาไหม สิบหก มิโย หกหก รอลุ้นนะครับ เลขศูนย์ เลขศูนย์ยังจะอยู่ต่อหรือไม่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ